ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้นะครับเป็นศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ เป็นคู่ระหว่างนะครับเพชรสยามกับสองพยัคฆ์ ซึ่งจริงๆแล้วนะคู่เนี้ยผมจะชอบไปที่สองพยัคฆ์นะครับแต่ ตอนนี้ราคามันค่อนข้างแรงมากนะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวดูว่าได้แต่งตัวหรือว่าออกตัวกินสองฝั่งหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับผมจะเข้าราคาสามหนึ่งกันเพราะราคาเริ่มไหลแล้วเดี๋ยวลองก่อน ลองเล่นๆนะครับลองสักนิดหน่อยพอไม่เล่นเยอะนะครับเพราะว่ากลัวมันไปไกล นะครับราคาสามหนึ่งนะครับ ก็ลองห้าร้อยนะครับได้พันห้าเสียแค่ห้าร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ยกสองนะครับก็ยังไม่มีอะไรมาก โอ้โหราคาไปไกลมากนะครับตอนนี้เพชรสยามไปลองถึงห้าหนึ่งนะครับสองพยัคฆ์ต่ออยู่แปดหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเมื่อกี้ผมไม่รีบลองเนี่ยผมมาลองราคานี้นะก็จะได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ทำไงได้ลองไปแล้ว ตอนนี้ที่ดูนะสองพยัคฆ์ดูหนักกว่าแรงกว่านะครับแล้วก็เร็วกว่า เพชรสยามเดินไม่ยอมครับ หมดยกสองครับราคาไหลกันมาอยู่ที่สามหนึ่งครับลองที่สามหนึ่งต่ออยู่สี่หนึ่ง ก็ตอนนี้จากที่ดูนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวดูยกต่อไป เดี๋ยวไปตัวยกที่สามมานะครับ ถ้ามีราคาเนี่ยผมจะบังเลย ผมจะออกตัวจริงๆราคานี้ก็ได้นะครับแต่มันกำไรมันจะเหลือน้อยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออีกหน่อยแล้วกัน โอ้คู่นี้สู้กันมันมากครับราคาเบียดไปเบียดมาตอนนี้นะครับเพชรสยามก็มาลองที่สิบสิบนะครับต่อสองพยัคฆ์ที่ห้าสี่ ราคานี้นะถ้าผม เล่นให้ได้กำไรเนี่ยก็ได้นะแต่ยังไม่เอานะครับ เราจะรอลองก่อน รอให้สองพยัคฆ์ลงเป็นรองผมเชื่อว่าจะมานะน่าจะเป็นรองได้ อ่าตอนนี้นะสองพยัคฆ์ไปลองสามสองนะครับเพชรสยามแกเดิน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 ดีมาก สองพยัคฆ์ไปติดถอยเยอะไปหน่อยนะครับ พอถอยแล้วก็เป็นเพชรสยามเดินเกมได้ดีกว่า ราคานี้นะถ้าผมบังเนี่ย ก็ได้เลยนะแต่ผมขอรอนิดนึง ขอนิดนึงขอไปอีกนิดนึง เนี่ยครับ ถีบล้มมาแล้ว โอ้โหอย่างเงี้ยครับรอมันจะรอนะครับ สองพยัคฆ์กลับมาต่อยสามหนึ่งนะครับลองที่สองหนึ่ง จริงๆนะ ผมมาชอบสองพยัคฆ์นะครับแต่ เล่นเพชรสยามมาแล้วก็เลยไม่อยากลองเยอะไปกว่านี้ครับแต่จริงๆเมื่อกี้หน้าแต่งตัวกินได้แล้วแต่ผมคิดมากไปหน่อยนะ ปล่อยตัวยูริสี่มาสักพักแล้วนะครับ สู้กันมันมากสู้กันมันมาก ไหลไหลลองนะครับตอนนี้เพชรสยามลองที่ห้าสี่นะครับสองพยัคฆ์ต่อที่สามสอง ตอนนี้เดี๋ยวถ้ามีราคาแล้วผมจะรีบบังละ อ่าไหลต่อเพชรสยามต่อแล้วครับตอนนี้ แข้งดีกว่า เดินดีกว่าแล้วก็ได้ลูกล้มด้วยนะครับ เดี๋ยวดูมีราคานิดนึงผมจะบังละ สองพยัคฆ์ล้มไปอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไปล้มอ่ะ ติดล้มนะครับก็เลย สองพยัคฆ์ตอนนี้จะขึ้นมาเป็นต่ออีกแล้ว อ่ะผมจะเข้าละผมจะบังราคานี้ก่อนนะครับผมจะบังราคานี้ก่อนละไม่รอแล้วนะครับเดี๋ยวกลัวมันจะไปไกลนะครับ ราคานี้นะครับรองสองพยัคฆ์แปดร้อยนะครับได้หนึ่งพันสี่นะครับเสียเสียแปดร้อย อ่านี่เท่ากับว่าตอนนี้นะครับใครชนะผมก็ได้ตังค์นะถ้าแดงชนะเนี่ยกำไรผมจะได้ประมาณเจ็ดร้อย แต่ถ้าน้ำเงินชนะเนี่ยผมจะได้อยู่ประมาณ เก้าร้อย นะก็คือตอนนี้ผมไม่ต้องรอมวยจบแล้วนะครับ จริงๆนะถ้าเราลองต้นตั้งแต่แรกไปเนี่ยราคาห้าหนึ่งห้าร้อยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าหวานวันนี้นะครับแต่เราไม่รู้จริงๆนะครับหมัดมวยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ผมบังแล้วแผลหนึ่ง ก็คือสบายละใครชนะก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ฝ่ายชูมือ ปล่อยยกห้ามาโอ้โหราคาเริ่มไหลแดงนะ เนี่ยถ้าเรารอนิดนึงนะครับเมื่อกี้มัน โอ้โห เรียบร้อยเลยครับสิบหนึ่ง เสียดายเลยนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับ เราไม่รู้อนาคตนะครับว่ามวยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีราคาให้เล่นเราก็ต้องเล่นไปก่อนนะครับซึ่งจริงๆอ่ะ ก็โอเคแหละไม่ได้ไม่ได้เสียดายอะไรนะครับแค่กำไรน้อยลง ได้ได้น้อยได้มากได้ไว้ก่อนแล้วกัน เล่นมวยนะครับ อันนี้ราคาเริ่มจากนะครับ สองพยัคฆ์เริ่มอ่อนแรงนะครับเพชรสยามนี่เดินบทเดินบท ยกนี้มาถอยละ อ่าหมดยกสุดท้ายนะหมดยกสุดท้าย ชูมือที่อ่าเรียบร้อยครับเพชรสยามนะครับ ก็วันนี้ถือว่ามวยสู้กันได้ดีมากสู้กันได้ดีมากทั้งคู่นะครับ แต่เป็นเพชรสยามเนี่ยเดิน แล้วก็แกร่งกว่านะครับเบียดชนะไปได้ยกห้า โอเคเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราบวกกันเท่าไหร่ อ่ะเห็นไหมครับแผลแรกก็คือลองสามหนึ่งไปห้าร้อยนะครับก็จะได้พันห้า แล้วเราก็มาออกตัวตอน ลองเจ็ดสี่ไปแปดร้อยก็คือเนี่ยถ้าสมมติว่าน้ำเงินมันพลิกชนะเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็จะได้กำไรประมาณเก้าร้อยเพราะว่าเล่นแดงไปห้าร้อยเข้าใจไหมอ่ะก็ง่ายๆนะครับ เล่นมวยเอาตัวกินสองฝั่งนะครับใครก็ทำได้ มีราคามีอะไรต้องรีบบังนะครับเล่นมวย ต้องไวแล้วก็ต้องดูมวยประกอบด้วย โอเคครับผมใครที่อยากให้ผมทำคลิปไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ